เช้านี้นะครับก็มาอัปเดตข่าวคริปโตกันนะครับ ผมเองเนี่ยได้ไปเจอข่าวข่าวหนึ่งนะครับ ก็เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ เรื่องของการขุดเหมืองนะ จะเป็นไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับ ผมพีชจ่ายพีช Channel ครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเคครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็คือประเทศลาวเนาะก็คือรัฐบาลของเขาเนี่ยก็ออกมาเหมือนสนับสนุนแล้วก็เหมือนปลดล็อกหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าข่าวเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะคือเขาอนุญาตให้มาขุดเหมืองได้แล้วนะ ซึ่งข่าวอันนี้เนี่ยเพิ่ง เพิ่งโพสต์ไปไม่นานนะครับ น่าจะประมาณวันหนึ่งนะเนี่ยนะไปดูกันที่หน้าจอกันเลย คือข่าวนี้นะเม้นแบบว่าคนเม้นเยอะมากนะดูดิเยอะเยอะจริงๆนะครับ เป็นข่าวที่อยู่ใน Financial Times นะครับ อันนี้นะ เอฟ ที ดอท คอม นะครับ พอดีมันเด้งขึ้นมานะ ผมเห็นแล้วเออน่าสนใจดีนะ เลยเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะ ก็คือประเทศลาวเนาะเขาบอกว่าเนี่ย push into crypto นะครับ ประเทศเขาเนี่ยก็ให้ความสำคัญแล้วกันเนาะเกี่ยวกับการเทรดคริปโตแล้วก็การขุดด้วยนะครับ เนื้อหาในข่าวนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีข่าวเรื่องของประเทศจีนแบนเหมืองคริปโตประมาณนี้แหละนะเออทีนี้เนี่ยลาวเนี่ยก็อยู่ข้างใต้ประเทศจีนเองนะ ผมไม่แน่ใจว่าได้อานิสงส์จากเหมืองย้ายมาหรือเปล่านะครับ ในข่าวเนี่ยเขาบอกว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่าเออของประเทศลาวเนี่ยค่อนข้างดีเนาะคือมันจะมีเขื่อนผลิตไฟฟ้าได้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เนี่ยไฟฟ้าเนี่ยมันก็น่าจะเหลือนะก็คือมาขุดในลาวเนี่ยก็น่าจะดีประมาณนี้แหละนะเออคิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่รู้แปลถูกไหมนะจุดสำคัญเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าคริปโตเนี่ย คริปโตเคอเรนซีในลาวเนี่ยก็มีมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็คือเหมือนกับว่า central bank เนี่ยก็คือธนาคารกลางของของลาวน่าจะเป็นเหมือนแบงก์ชาติของไทยนะครับ เขาก็ได้ออกมาเตือนนะครับ เมื่อหลาย ๆ เดือนก่อนเนี่ยเรื่องของว่าไม่ให้แบงก์หรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยมาทำธุรกรรมหรือว่าทำการซื้อขายอะไรเงี้ยผ่านทางคริปโตนะครับ ก็คล้ายๆของประเทศเราเนาะทีนี้เนี่ยไม่นานมานี้นะสำนักนายกนะเขาก็ออกมาบอกว่าเออให้ หก บริษัทนะประกอบไปด้วยกลุ่มของเครือของแบงค์นะครับ เครือของธนาคารแล้วก็บริษัทขุดเนี่ยหลาย ๆ บริษัทเนี่ยเขาก็เหมือนทุกได้รับอนุญาตแล้วนะครับ ก็คือให้มาขุดเหรียญพวก Bitcoin Ethereum แล้วก็ Litecoin นะครับ ของลาวเองเนี่ยตัว ประเทศเขาเนี่ยมีเขื่อนเยอะนั่นแหละนะอย่างที่ผมกล่าวไปตอนแรกนะครับ คือตั้งแต่พอมีโควิดมาเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ไปประเทศเขาค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ อัตราการใช้พวกไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันลดลงค่อนข้างเยอะนะทำให้ตัวไฟเนี่ยของเขาน่าจะเหลือนะครับเขาก็อาจจะเออ เอามาใช้ในการขุดคริปโตดีกว่าเออขายขายมาให้ประเทศเพื่อนบ้านอาจจะขายมาให้เราเนี่ยอาจจะได้ประมาณหนึ่งละนะครับแล้วก็ยังเหลือใช้นะครับเขาก็เลยว่าเออไปสนับสนับสนุนการขุดดีกว่าเนาะประมาณนี้คือเขาก็กล่าวในข่าวนะครับบอกว่ามันมีบริษัทที่ ร่วมมือกับเนี่ยประเทศไทยเนาะบางกอกเบสพาร์ทเนอร์เนี่ยมาสร้างเขื่อนไว้เยอะนะครับถ้าผมเดานะครับถ้าจำไม่ผิดมันจะมี ซี เค หรืออะไรเงี้ยครับ ซี เค พี กลุ่มพวกนี้เนาะที่ไปสร้างเขื่อนไซยบุรีหรืออะไรแถวๆนั้นแหละนะก็น่าจะเป็นบริษัทหนึ่งนะครับที่อยู่ในข่ายอันนี้นะครับก็คือเขาก็ผลิตไฟออกมาเรื่อยๆนะครับคือสรุปว่าไฟเนี่ยเหลือกินเหลือใช้นะเขาก็เลยมาสนับสนุนขุดคริปโตประมาณนี้แหละในข่าวเนี่ยนอกจากนี้เขาจะบอกว่าประเทศลาวเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งนะที่มีการ development เนี่ยค่อนข้างรวดเร็วแล้วกันเนาะก็คือมีเนี่ยนอกจากจะมีตัว hydro power เนี่ยก็คือไอ้เขื่อนมาผลิตผลิตไฟฟ้าจากน้ำแล้วเนี่ย มีตัว รถไฟความเร็วสูงนะที่จะวิ่งไปคุนหมิงนะครับซึ่งจะเปิดในเดือนธันวานี้นะครับก็คือตัวรัฐบาลเนี่ยเขาก็บอกว่ามาสนับสนุนโปรเจกต์เรื่องของขุดเหมืองเนี่ยก็ช่วยแบบว่าไปเหมือนปลดหนี้หรือเปล่านะผมแปลไม่ค่อยถูกนะอันนี้นะก็น่าจะใช่แหละนะก็คือปลดหนี้ปลดสินนะครับประมาณนั้นไม่รู้ว่ายังไงเนาะคือถ้าไฟมันเหลือนะยังไงผมว่าเอามาขุดคริปโตก็น่าจะคุ้มแหละนะเพราะว่าไฟมันเหลือจริงๆเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะข่าวก็จะอัปเดตประมาณนี้ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ค่าไฟมันไม่ได้แพงเนาะเออผมก็คิดว่าเออเรา move ไปอยู่ประเทศลาวดีไหม <laughs> นะถ้าไฟเขาไม่ได้ไม่ได้แพงมากเท่ากับบ้านเราเนาะถ้าไฟถูกกว่าบ้านเราเนี่ยไปตั้งเหมืองที่นู่นก็น่าจะดีนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องชาวลาวได้มาดูคลิปนี้เนาะฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยนะว่าเออตกลง ค่าไฟที่บ้านพี่เนี่ยหน่วยหนึ่งเท่าไหร่นะครับ ค่าไฟแพงหรือเปล่านะน่าสนใจจริงๆนะครับทีนี้มาดูคอมเมนต์นะคอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยเอ้ยใต้ข่าวเนี่ยนะเขาก็มีคนมาเมนต์เยอะนะเขาบอกว่าเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยอันแรกนะเมื่อห้าชั่วโมงที่แล้ว อันนี้อะไรอเมริกาไปทิ้งระเบิดไม่เกี่ยวคริปโตเลยนะเนี่ยเนี่ยนะคนมาเม้นค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆลองไปดูกันได้นะ อันนี้มาบอกว่า time to further destruction of แม่โขง river เนี่ยได้เวลาทำลาย แม่โขงอีกแล้วนะเออประมาณนี้นะ คนอื่นเนาะเฮ้ยนี่มีเขียนว่า Thailand ด้วยนะ One Thought นะครับ One Thought บอกว่า Thailand has an active group อืมบอกว่าประเทศไทยนะมีกลุ่มเกี่ยวกับ Crypto Innovator นะครับคนแล้วก็บริษัทเนี่ยน่าจะย้ายไปขุด จากภาคเหนือนะไปขุดที่ลาวดีกว่าอะไรประมาณนี้นะก็คิดคล้ายๆผมเลยนะถ้าค่าไฟถูกเนี่ยก็น่าจะย้ายไปประเทศลาวก็ดีเนาะโอเคคลิปนี้นะไม่ได้มีอะไรมากนะมาอัปเดตข่าวนะครับก็คือประเทศลาวเนาะเขาเริ่มปลดล็อกแล้วนะครับซึ่งคิดว่านะครับก็ factor สำคัญเนาะที่ผมมาอัปเดตเนี่ยก็คือ factor อันหนึ่งที่เป็นต้นทุนของเรานะครับก็คือค่าไฟเนี่ยถ้าค่าไฟถูกนะครับเราก็จะได้กำไรมากขึ้นหรืออัตราคืนทุนมันก็จะเร็วขึ้นนะครับก็เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคก็คลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ท้ายคลิปฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับขายแท่นเหล็กพาสวูดนะครับถ้าใครสนใจก็มาอุดหนุนกันได้นะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม